ไอ้ นี่ก็ ผีเสื้อจะผีเสื้อกับนางรักนี่แหละแต่คนละตระกูล นี่ค่ะพี่น้อง จังหน่อยนะพี่น้องเนาะสนุนจ้าเนี่ยตึงจะมาเอาตะไคร้จ้ะพี่น้อง เนี่ยตะไคร้จ้ะ มาเอาตะไคร้นะคะโอ้ยเอาเสื้อผ้า สวยงามมากค่ะ อันนี้ดอกบานไม่รู้โรยนะคะพี่น้อง บานบ่รู้โรยคือกระหล่อมสีม่วงจ้ะ ไอ้ นี่ก็ ผีเสื้อจะผีเสื้อผ้า สวยงามมากค่ะ อันนี้ดอกบานไม่รู้โรยนะคะพี่น้อง บานบ่รู้โรยคือกระหล่อมสีม่วงจ้ะ สวนหย่อมของคุณยาย มีเซอร์ไพรส์ด้วยเนี่ยจ้ะพี่น้อง น่าจะสวนหย่อม สวยงามบ่ค่ะพี่น้องนี่พี่น้องนี่ สวนใหญ่ หน้าบ้านคุณคุณแม่จ้ะ หน้าบ้านคุณแม่ สีสวยบ่ค่ะ บ้านนี้เป็นสนุนจ้าเนี่ยตึงจะมาเอาตะไคร้จ้ะพี่น้อง เนี่ยตะไคร้จ้ะ มาเอาตะไคร้นะคะโอ้ยเอาไหนเนี่ย ยอดหน่อยๆคิงๆมีต้นกอมกอด้วยพี่น้อง มันก็เหมือนเหมือน ผีเสื้อนะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะพาชมสวน สวนยำของคุณยายอยู่บ้านจ้ะเสื้อ ผีเสื้อนะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะพาชมสวน สวนยำของคุณยายอยู่บ้านจ้ะต้นพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ยายตึงจะเอาตะไคร้นี่จ้ะพี่น้อง กำลังงามจ้ะกำลังงาม สวยบ่จ้าพวกนี้ กายเมื่อกี้มันเป็นอันนั้นเด้อพี่น้อง หน่อยเนี่ย ยอดหน่อยๆคิงๆมีต้นกอมกอด้วยพี่น้อง มันก็เหมือน เอิ้นแบบบานๆเฮาคือกระหล่อมสีม่วงนะคะดอกกระหล่อมสีม่วง บานไม่รู้โรยจ้าเพื่อนๆ เอิ้นแบบบานๆเฮาคือกระหล่อมสีม่วงนะคะดอกกระหล่อมสีม่วง บานไม่รู้โรยจ้าเพื่อนๆ หน่อยเนี่ย ยอดหน่อยๆคิงๆมีต้นกอมกอด้วยพี่น้อง มันก็เหมือนการรับชมนะคะพี่ๆน้องๆเฮา ขอบคุณผู้สนับสนุนพี่ ค่ะ ดอกสวยปะค่ะ ทักทายเพื่อนๆจ้า มาเก็บ ยอดนางรัก ไปใส่ต้มปลา ใส่ต้มส้มปลาจ้ะพี่น้อง เอิ้นแบบบานๆเฮาคือกระหล่อมสีม่วงนะคะ ดอกกระหล่อมสีม่วง บานไม่รู้โรยจ้าเพื่อนๆ คุณผู้สนับสนุนนะคะนะจ๊ะ ถ้าใคร คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ค่ะ ดอกสวยปะค่ะคุณผู้สนับสนุนนะคะนะจ๊ะ ถ้าใคร คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ นี่พี่น้องนี่ สวนใหญ่ หน้าบ้านคุณคุณแม่จ้ะ หน้าบ้านคุณแม่ สีสวยปะค่ะ บ้านยายตึง นี่จ้ะ น้ำแฉะในจังไรพี่น้องจ้ะ น้ำแฉะแล้วก็ เพิ่นก็เลยเป็นยอดน้อยๆสวยงามบ่ โอ้ยแดดแดดจ้ะพี่น้องแดดแดดแดดโอ้ยพุ่นน่ะ เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์จ้ะพี่น้อง กำลังงามจ้ะกำลังงาม สวยบ่จ้าเบิ่งแหน่ กายเมื่อกี้มันเป็นอันนั้นเด้อพี่น้อง การรับชมนะคะพี่ๆน้องๆเฮา ขอบคุณผู้สนับสนุนพี่น้อง กำลังงามจ้ะกำลังงาม สวยบ่จ้าเบิ่งแหน่ กายเมื่อกี้มันเป็นอันนั้นเด้อพี่น้อง เสื้อ ผีเสื้อนะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะพาชมสวน สวนยำของคุณยายอยู่บ้านจ้ะ ทักทายเพื่อนๆจ้า มาเก็บ ยอดนางรัก ไปใส่ต้มปลา ใส่ต้มส้มปลาจ้ะพี่น้องสวยงามบ่ โอ้ยแดดแดดจ้ะพี่น้องแดดแดดแดดโอ้ยพุ่นน่ะ เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์จ้ะ ไอ้ นี่ก็ ผีเสื้อจ้ะผีเสื้อ เอิ้นแบบบานๆเฮาคือกระหล่อมสีม่วงนะคะดอกกระหล่อมสีม่วง บานไม่รู้โรยจ้าเพื่อนๆ เสื้อ ผีเสื้อนะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะพาชมสวน สวนยำของคุณยายอยู่บ้านจ้ะ อันนี้เนี่ยยายตึงมาเก็บ แล้วยายตึงก็มาเอาตะไคร้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ้ะ มาเอาตะไคร้ด้วยค่ะ ขอบคุณใน นี่จ้ะ น้ำแฉะในจังไรพี่น้องจ้ะ น้ำแฉะแล้วก็ เพิ่นก็เลยเป็นยอดน้อยๆเนี่ย ยอดน้อยๆคิงๆ อืมมีต้นกอมกอด้วยพี่น้อง มันก็เหมือน ทักทายเพื่อนๆจ้า มาเก็บ ยอดนางรัก ไปใส่ต้มปลา ใส่ต้มส้มปลาจ้ะพี่น้องเซอร์ไพรส์สวยงามมากค่ะ อันนี้ดอกบานไม่รู้โรยนะคะพี่น้อง บานบ่รู้โรยคือกระหล่อมสีม่วงจ้ะ สวนหย่อมของคุณยาย มีเซอร์ไพรส์ด้วยเนี่ยจ้ะพี่น้อง น่าจ้ะสวนหย่อม สวยงามบ่คะพี่น้องสนุนจ้า ยายตึงจะมาเอาตะไคร้จ้ะพี่น้อง เนี่ยตะไคร้จ้ะ มาเอาตะไคร้นะคะโอ้ยขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะนะจ๊ะ ตะไคร้ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ต้นฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ยายตึงจะเอาตะไคร้นี่จ้ะ อันนี้เนี่ยยายตึงมาเก็บ แล้วยายตึงก็มาเอาตะไคร้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ้ะ มาเอาตะไคร้ด้วยค่ะ ขอบคุณในเกลือ ผีเสื้อนะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะพาชมสวน สวนยำของคุณยายอยู่บ้านจ้ะ ค่ะ ดอกสวยบ่ค่ะสวยงามบ่ โอ้ยแดดแดดจ้ะพี่น้องแดดแดดแดดโอ้ยพุ่นน่ะ เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์จ้ะ ไอ้ นี่ก็ ผีเสื้อจ้ะผีเสื้อ ดอกอยู่หน้าบ้านของคุณแม่จ้ะ ของคุณแม่ทางนี้ ขอบคุณในการรับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสวนหย่อมของคุณยาย มีเซอร์ไพรส์ด้วยเนี่ยจ้ะพี่น้อง น่าจ้ะสวนหย่อม สวยงามบ่คะพี่น้องต้นฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ยายตึงจะเอาตะไคร้นี่จ้ะคุณผู้สนับสนุนนะคะนะจ้ะ ตะไคร้ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ เอิญบานไม่รู้โรยนะคะ แต่ภาษาพื้นบ้านเฮาน้ำบ้านเฮาก็คือเอิ้นดอกกระหล่อมจ้ะพี่น้อง บานแล้วไม่สนุนจ้า ยายตึงจะมาเอาตะไคร้จ้ะพี่น้อง เนี่ยตะไคร้จ้ะ มาเอาตะไคร้นะคะโอ้ยเอา ไอ้ นี่ก็ ผีเสื้อจ้ะผีเสื้อ ไอ้ นี่ก็ ผีเสื้อจ้ะผีเสื้อกับนางรักนี่แหละแต่คนละตระกูล นี่ค่ะพี่น้อง จังหน่อยนะพี่น้องเนาะสวยงามบ่โอ้ยแดดแดดจ้ะพี่น้องแดดแดดแดดโอ้ยพุ่นน่ะเซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์จ้ะการรับชมนะคะพี่ๆน้องๆเฮาขอบคุณผู้สนับสนุนพี่ค่ะดอกสวยบ่ค่ะสนุนจ้าเนี่ยตึงจะมาเอาตะไคร้จ้ะพี่น้องเนี่ยตะไคร้จ้ะมาเอาตะไคร้นะคะโอ้ยเอาต้นพุ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะพี่น้องเนี่ยตึงจะเอาตะไคร้นี่จ้ะพี่น้องกำลังงามจ้ะกำลังงามสวยบ่จ้าเบิ่งแหน่กายเมื่อกี้มันเป็นอันนั้นเด้อพี่น้องเสื้อผีเสื้อนะคะขอบคุณในการรับชมนะคะพาชมสวนสวนยำของคุณยายอยู่บ้านจ้ะค่ะดอกสวยบ่ค่ะการรับชมนะคะพี่ๆน้องๆเฮาขอบคุณผู้สนับสนุนพี่เอิญบานไม่รู้โรยนะคะแต่ภาษาพื้นบ้านเฮาน้ำบ้านเฮาก็เอิ้นดอกกระหล่อมจ้ะพี่น้องบานแล้วไม่มีค่ะดอกสวยบ่ค่ะสนุนจ้าเนี่ยตึงจะมาเอาตะไคร้จ้ะพี่น้อง